มาตอนนี้มาอยู่ที่จุดสตาร์ทแล้วครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ
Jetzt geht's gleich los mit dem Autohaus Schmidt Halbmarathon und
สามนาที จะเริ่มแล้วครับ ก็ คนเยอะ คึกคักบรรยากาศดีพอ สมควรเลยครับ
ein sehe ich schon, der
ชอบมากเลย แล้วก็
Jan Knudsen, moin.
อากาศค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว แล้วก็อย่างที่บอก ครับ
Der läuft den Halbmarathon so schnell wie ich, fünf Kilometer.
ก็ คิดว่าน่าจะ
Also derzeit.
วิ่งได้สนุกครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆ กันเมื่อวานได้มีโอกาสไป
Letztes Jahr bin ich auch noch
สำรวจ แล้ว
knapp unter einer Stunde gelaufen, aber da hatte ich auch noch fünfzehn Kilo weniger.
ถือว่า เป็นสนามที่สวยมาก ครับ เราจะวิ่งวันนี้สองรอบครับ หมายถึงว่าสองรอบ
Aber irgendwann hat man dann auch
สนาม ในแต่ละรอบสิบโล
keine Lust mehr zu laufen. Also ich jedenfalls nicht.
นะครับ โดยประมาณ ก็ลองดูครับบรรยากาศน่า
Also hierher gelaufen, gegangen bin ich.
จะดี ลุยไปครับเดี๋ยว
Ne? Also das ist ja auch immer ein Paradoxon.
รอปล่อยตัวอีกนิดนึง
Ich gehe laufen.
เจอกันครับ
So, jetzt geht's los. zehn, neun, acht. Ab bei fünf gebe ich dann das Mikrofon an die Glocke. So, los geht's. Und einen riesengroßen Applaus hier für die lange Schlange der Läuferinnen und Läufer hier. Viel Spaß, bis gleich, bleibt gesund.
ไปแล้วครับ เริ่มแล้วครับ ก็ เบาๆสบายๆไปก่อนครับ ตามบรรยากาศครับ เหลือ สามกิโลเมตรแรกครับ ก็ จ็อกกิ้งเบาๆสบายๆแล้วเดี๋ยว ค่อย up ขึ้นไปสู่ Half Marathon Pace ครับ ลุยไป ลมแรงพอสมควรเลย เดี๋ยว คนค่อนข้างแน่นเนาะ เราต้องวิ่งระวังระวังหน่อย โอเค ไปครับสบายๆ ผ่านมา หนึ่งกิโลเมตรแรกแล้วครับ แต่ว่า รู้สึกว่า เร่งเกินไป ออกมา โอ้โห เพจห้าถ้วนเลย เดี๋ยว ต้องประคองประคองให้มันวอร์มก่อน คือผมมันเป็นลักษณะบรรยากาศของการวิ่งครับ มันก็ กึ่งๆ มันก็เร่งตัวเองไปด้วย เดี๋ยว <laughs> คุมไม่ช้าลงอีกหน่อย แล้วเดี๋ยวที่เหลือค่อยไปเร่ง ต้องฝึกครับ ต้องฝึก แต่บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวกำลังจะออกทางวิ่ง ริมแม่น้ำแล้ว ทางวิ่งนี่ก็ เลียบทะเลครับ ตรงนี้ออกไปเป็น นอร์ทเซ ก็ ไม่ค่อยชอบเลยเพราะพื้นมันเป็นพื้นคอนกรีตครับค่อนข้างแข็งพอสมควร แต่ว่า ก็ยังพอวิ่งไปได้ประคองได้แต่ถ้าวิ่งเร็วๆไม่ค่อยชอบมันสถานเข่าอย่างที่รู้กัน แต่ก็ ยังโอเคไม่เป็นไร ค่อยๆไป เหลือเวลา อีกหนึ่งกิโลเมตรสุดท้ายจะหมดเวลาสนุกแล้วครับ <laughs> ทำไมเวลาจ็อกกิ้งมันผ่านไปเร็วจังเลยครับ นี่ จ็อกแป๊บๆมาสองกิโลแล้ว <laughs> คือ ไม่ใช่อะไรครับอยากจ็อกให้นานกว่านี้เพราะวิ่งสบายครับ ก็ เดี๋ยว เหลืออีกหนึ่งกิโลแล้วก็ลุย Half-Marathon pace ครับ ไปครับ เหลืออีกสี่ร้อยเมตรสุดท้ายครับ เดี๋ยวจะเข้าสู่ ช่วงอัด โอ้ แค่คิดก็เหนื่อย ไม่เป็นไร มา ข้างหน้า ข้างหน้าคน เริ่มเบาบางแล้วน่าจะวิ่งแซงได้ง่ายครับ เพราะว่าถ้าเบียดกันจะวิ่งทำความเร็วได้ยาก ไปครับ ห้าสิบเมตร ลุย เอาละ ตั้งสมาธิวิ่ง ผ่านมาห้าโลแล้ว เหมือนเขาสั่งลมมาให้เราเป็นพิเศษ ลมแรงมากเลยครับ ทางก็เป็นขึ้นลงเนิน ก็ เป็นการ สนามที่ดีเลยครับ เดี๋ยว ค่อยวิ่งไป เดี๋ยวจะ หมดแรงซะก่อน ไปก็ยิ่ง ตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้ว วิ่งไปได้ประมาณห้ากิโลแล้วหมายถึงว่า ห้ากิโลของ Half-Marathon pace โอ้ ลุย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  ลม แรงมากเลยครับโอ้วิ่งไม่ไปเลย ตอนนี้เพจตกไม่มากเลย แล้วก็ต้องฝืนนะวิ่งสู้ลม ไป เออ เหลือวิ่งเร็วอีกห้ากิโลเมตรสุดท้ายครับตอนนี้แต่ว่า มีปัญหาคือปวดท้องครับ น่าจะเป็นจากอาหารกินเมื่อวานครับเผลอไปใส่พริก ก็เลย ตอนนี้มีอาการปวดท้องเลย ก็เลยเร่งความเร็วได้ไม่สุดแล้วก็ กั้นใจไปเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยว อัดเข้าไปทีเดียว เหลืออีกห้าโล โอ้ เรียบร้อยครับ สิบหกโล เหนื่อยมากแล้วก็เจอปัญหาเยอะแยะเลยครับไม่ว่าจะปวดท้องแล้วก็ ลมที่แรงมาก ก็ ฝืน เพส วิ่งได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่า อย่างที่บอกอาการปวดท้องมัน หน่วงแล้วก็ ทำให้เร่งได้ไม่ค่อยไป พลังงานก็ถือว่าจัดการได้โอเคครับ ก็ เพส ก็อยู่ที่ประมาณสี่ยี่สิบ ประมาณนี้ สี่สิบนิดๆไหม ยังถือว่าเป็นการซ้อมที่ไม่ค่อยดี แต่ว่า ก็โอเคได้เรียนรู้ครับว่าผิดพลาดตรงไหนบ้าง แล้วเดี๋ยวก็ ค่อยไปปรับแก้เอา ยังมีเวลาเหลืออยู่ครับ ฟอร์มถือว่าโอเคครับ แต่ว่ามีช่วงขึ้นเนินตอนท้ายๆที่ ฟอร์มไปแล้วครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อมันล้าแล้วก็วิ่งไม่ไหวนะ แต่ก็ นั่นแหละครับ ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศครับ ดีเลย ได้เจอลมเพราะว่าที่ฮัมบวกลมก็อาจจะแรง แล้วก็มีเนินแน่ๆครับ ช่วงแรกๆของฮัมบวก ก็ถือเป็นการ ฝึกไปด้วยในตัว เอาครับเหลืออีก ประมาณ สองโลตอนนี้ก็ jog บวก cool down ค่อยๆวิ่งเข้าเส้นชัยไป <laughs> แล้วเดี๋ยวไปหาเข้าห้องน้ำดีกว่า ไปครับเดี๋ยวไปเจอกัน พยายามวิ่งเข้าเส้นชัยครับลุย
Vielen Dank. Hallo, dich habe ich schon mal gesehen. Das ist deine nächste Runde, mein Lieber. Schenk mir ein Lächeln. Unglaublich. Das sieht gut aus. Guck, der dreht gleich parallel noch einen Film dazu. Das sieht auch gut aus.
Dankeschön. ครับ เรียบร้อยครับ ก็ โอ้ยเริ่มหยุดนาฬิกา เรียบร้อยครับก็ เส้นชัย ก็ ตามเป้าหมายแต่ว่า ยัง ทำได้ไม่ดี บรรยากาศก็ถือว่าโอเคครับ เป็นงานวิ่ง อ่า เล็กๆไม่ใหญ่ บรรยากาศแต่แต่บรรยากาศไม่เงียบเหงานะครับก็เนื่องจากว่ามันวิ่งวนๆก็เลย เจอ ผู้คนเชียร์ข้างทางอยู่บ้าง เป็นระยะระยะ สนุกครับ บรรยากาศดีแต่ว่าลมแรงเหมาะกับการซ้อมวิ่งต้านลมเหลือเกินความเร็วลมผมว่าน่าจะ ร่วมๆเกือบเกือบสามสิบกิโลเมตรในบางช่วงนะครับในช่วงที่มันแบบอยู่ริมทะเลแล้วก็ มีลมต้านมา แล้วก็ นั่นแหละครับ เป็นการฝึกซ้อมครับ เหลืออีกประมาณสาม สามสี่สัปดาห์ ในการที่จะเตรียมตัว ไปฮัมบวร์กมาราธอน ก็ต้องสู้ต่อไปครับ ยังไงก็ ฝากติดตามนะครับ ช่องวิ่งให้ถึงบอสตันครับ ผมจะพยายาม ฝึกซ้อมแล้วก็ทำความเร็วให้ดีขึ้น สำหรับวันนี้ กับที่ Wilhelmshaven กับงาน Gorch-Foch Gorch-Foch Lauf ออกเสียงยากเหลือเกิน นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ ลาไปก่อน แล้วเดี๋ยว เจอกันใน อี พี ต่อไปครับ ฝากกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังฝึกซ้อมวิ่งอยู่นะครับ สู้ไปด้วยกันครับ ลุย
Marcel Westermann, Jakob Kuhs, Ali Ivan, Alexander Lück.